ลิ้นมังกรครับ ลิ้นมังกรกับ พลูด่าง แต่ส่วนมากจะเป็นลิ้นมังกร เลี้ยงน้ำ ในโถ นะครับในแจกันแก้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำครับแล้วดูคุณภาพของรากลิ้นมังกรว่า คุณภาพเป็นยังไงแล้วก็รากของตัว พลูด่างด้วยพลูด่างมีหนึ่งกิ่ง นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยน น้ำเปลี่ยน นี่เลยจะได้ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวโอเค ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะ ก็ พูดดังนิดนึงนะครับ พูดดังนิดนึง เป็นนี้เป็นลิ้นมังกรครับ ลิ้นมังกร โอเค ดี แทงรากนิดนึง แทงรากหน่อยนึงนะครับแต่เดี๋ยว เปลี่ยนน้ำดีกว่าน้ำรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ล้างขวด ล้างหินนิดนึง นะครับเพื่อให้ มันจะได้ไม่ เน่าดูกิ่งของพลูด่างดีครับ เดินราก เดิน ล้างนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวดูตัว ลิ้นมังกรลิ้นมังกรมีส่วนหนึ่งที่มันมีโอกาสที่จะเน่าได้ก็เดี๋ยวลอกออก นะครับลอกออกครับเพราะมีโอกาสเน่าเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้นั่นมันแช่น้ำอยู่ อื่นดีแล้วนะครับ รากเกือบเดินแล้วนะฮะเริ่มมีรากแล้วเริ่มมีรากอ่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเลี้ยงน้ำต่อ อาทิตย์หน้าอาจจะเอาคนพวกนี้ออก เนื่องจากว่ามันมีโอกาสเพราะมันแช่น้ำนะครับมันมีโอกาสที่จะเน่าได้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้ข้างในมันค่อนข้างที่สกปรกหน่อย ไม่เป็นไร โอเคมีเดินรากอ่อนๆครับมีเดินรากอ่อนๆ ได้อยู่นะครับได้อยู่น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ใส่หินครับเพื่อให้มันมีน้ำหนักแล้วก็ พื้นมันจะได้โปร่งๆเผื่อว่ามีโอกาสที่รากมันจะเดินรากต้นไม้เดินได้นะครับแล้วเราก็ ช่วยประคอง ต้นไม้ด้วยนะครับช่วยประคองต้นไม้ด้วย อาจจะต้องลงลึกนิดนึง เพื่อว่า <coughs> ต้นไม้เขาจะได้ไม่โอนเอ็นงนเงินนะครับมันก็ ช่วยให้ต้นไม้ไม่ โอเค
แดดดีจริงๆเนี่ย
<laughs> แดดดี แซมพลูด่างไปนิดนึง ให้มันมีสีสันนิดนึง นะครับให้มันมีสีสันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราใส่ลูกหินลงไป ไม่ได้ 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 เดี๋ยวก่อน เอาก่อน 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 ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค โอเค ได้แล้ว ก็ใส่แค่ ลูกแก้วประคองต้นไม้นะครับ แล้วก็เติมน้ำได้ นอนเหรอมะ สวัสดีนะครับผมไม่รู้ว่าท่านใดดูขออภัยด้วยนะครับ กำลัง ปลูกต้นไม้เลี้ยงน้ำครับลิ้นมังกร กับพลูด่าง เปลี่ยนน้ำครับเปลี่ยนน้ำ เพราะว่าน้ำเขามีโอกาสที่จะเน่าได้นะครับเพราะว่า มันมีใบเก่าเนาะอาจจะมีใบเก่า อาจจะมีโคนที่ สกปรกเล็กน้อยนะครับเราล้างไม่สะอาดเพียงพอเติมน้ำแค่พอ ท่วมโคนนะครับ โคนของตัว ลิ้นมังกรนิดเดียวนะครับไม่ต้องมากนะครับให้น้ำเขาค่อยๆเลี้ยงรากไปนะครับหิน กับหินเนี่ยใส่เพื่อถ่วงน้ำหนักแล้วก็ประคองต้นนะครับ ประคองต้นไม่ให้ขยับนะฮะ เวลาที่ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะโอนเอ็นโอนเงินได้นะครับก็ใช้หินใช้ลูกแก้วในการประคองแล้วก็ มันก็ดูสวยงามด้วยนะครับ มันก็ดูสวยงามด้วย สวัสดีนะครับ ขออภัยนะครับที่ไม่ได้ตอบนะครับขออภัยด้วย เสร็จแล้วครับ ไม้ เลี้ยงน้ำเป็นลิ้นมังกร บวกพลูด่างนิดนึง <laughs> บวกพลูด่างนิดนึง นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว แล้วต้นไหนล่ะไม่มีแล้วนี่ อันนี้ของคุณยาย อันนี้ออกมาจากห้องคุณยายสวย นะครับน้ำยังสวยอยู่ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำเพราะว่า ดูแล้วตัวน้ำมันมีคราบหน่อยๆน้ำมันมีคราบนิดๆนะครับก็จะเปลี่ยนน้ำเนี้ยมันน่าจะมีความเน่านะ มันน่าจะมีความรากเก่าน่าจะเน่านิดนึงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำซะ นะครับแล้วก็ล้างรากใหม่ เดี๋ยวสักครู่ สักครู่สักครู่อึ๊บ อันนี้อยู่ในห้องคุณยาย ห้องคุณยายศรีเมืองนะครับเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนน้ำสักหน่อยขอดูรากนิดนึง ว่ารากเป็นยังไงนะครับขอดูรากนิดนึง อันนี้มันยกได้ไม่ยากเพราะเนื่องจากว่าผมลอยๆเข้าไว้ นะครับผมลอยๆเข้าไว้ โอเค พลูด่างดีนะครับแต่ว่าตัวลิ้นมังกรน่าจะมีปัญหาเล็กน้อย เดี๋ยวมาล้างก่อน โอเค สวยแล้ว ต้นนี้ต้นใหญ่ มันมีกาบเล็กๆที่ มันมีโอกาสที่จะเน่าได้มันเน่าละ เราก็ลอกมันทิ้งซะ ลอกมันทิ้งซะ โอเคสวย อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็ ไม่มีปัญหาอันนี้ยังไม่มีปัญหานะครับดีแต่ว่าเดี๋ยวล้างสักหน่อย ผมว่าใบนี้น่าจะเอาออกไปเลย น่าจะมีปัญหาแน่เอาออก ยังไม่ออก โอเค ส่วนน้ำเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวล้าง ล้างหินนิดนึง เอาหินใส่ สวัสดีนะครับ ขออภัยครับที่ไม่ได้ตอบนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ตอบเพราะว่าก็ <laughs> ต้นอะไร น้องปัว คุณแม่น้องทีเชชา ไม่ได้ขออภัยครับที่ไม่ได้ตอบนะครับ ขออภัยมากแต่ว่า เดี๋ยวจะตอบในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะตอบในคอมเมนต์เนาะ Facebook บอกว่าให้ทำคลิป ยาว3นาที ยาวมากกว่า3นาทีหรืออย่างน้อย3นาที ผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรเลย นะครับแต่ว่าวันนี้มันเป็นงานอดิเรก ของเราที่ เราทำอยู่แล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนน้ำของต้นไม้เลี้ยงน้ำเนี้ยทุกๆ1อาทิตย์นะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้ง นะครับเพื่อดูคุณภาพของต้นของรากเขานะครับ เพื่อไม่ให้เขาตายนั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ดูแลมันก็มีโอกาสที่จะตายได้เนื่องจากว่า มันไม่ใช่ดินธรรมดาเนาะ มันไม่ใช่ดินทั่วๆไปมันเป็นน้ำซึ่ง ถามว่าเขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้ครับ ผมเลี้ยงที่บ่อเจ้าโหนกเนี่ย นะครับทั้งพลูด่างทั้ง ลิ้นมังกรนะครับเขา อยู่สบายเลยครับเขาไม่เป็นไรเลย นะครับ แต่ว่าใน น้ำในโถลักษณะอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะ นั่นได้ นะครับมีโอกาสที่จะ ตายได้นะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้อยู่ใน ที่มันมีแดด เลี้ยงนะครับ เขาอยู่ในที่ที่มันค่อนข้างที่จะมืดพอสมควรอันนี้อยู่ในห้องคุณยายครับ อันนี้อยู่ในห้องคุณยาย โอเค เดี๋ยวเติม ลูกแก้วเพื่อประคองรากนะครับประคองต้น จริงไอตัว แจกันเนี้ย มันเป็นปากเล็กอยู่แล้ว มันก็ไม่โอนเอ็นหรอกครับมันอยู่ได้สบายๆเลย ครับอยู่ได้สบายๆเลยเราก็ใส่เข้าไปเพื่อความสวยงามนิดนึง แล้วเราก็เลี้ยงน้ำไม่ต้องเยอะนะครับเลี้ยงน้ำไม่ต้องเยอะ เป็นต้นไม้ที่ให้ออกซิเจนในห้อง ได้ดี นะครับ เขาคายออกซิเจนช่วงกลางคืน นะครับดูดซับสารพิษ นะครับในอากาศได้ดี ก็ ควรที่จะเลี้ยง ในห้องนอนนะครับเขาอยู่ในแสงที่ไม่ต้องมีแสงมากก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ประมาณนี้ครับอันนี้ของในห้องคุณยาย เติม ปุ๋ยลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมน้ำได้เลยเอาแค่พอท่วมโคนไม่ต้องถึงกับ ให้ถึงยอดอ่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะ ยอดเน่าได้ นะครับน่าจะพอแล้ว น่าจะเพียงพออีกนิดนึง โอเค อันนี้ในห้องคุณยายครับต้นไม้ในห้องคุณยาย เสร็จแล้ว ไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่า เขาจะให้ออกซิเจนในกลางคืนในช่วงเวลากลางคืน ได้ดี เสร็จแล้วครับ ต้นไม้เลี้ยงน้ำเป็น ลิ้นมังกรเดี๋ยวเอาไว้ในห้องคุณยาย ในห้องคุณยาย อีกต้นหนึ่งต้นสุดท้าย ไอ้นี่น้ำไม่ค่อยดีแล้วนะครับ น้ำไม่ค่อยดีแล้วเปลี่ยนน้ำซะ เปลี่ยนน้ำซะ ตัวนี้ง่ายมาก <laughs> อันนี้ง่ายๆ โอเค ถ่ายทอดสดในการ ปลูกต้นไม้เลี้ยงน้ำนะครับ ต้นไม้เลี้ยงน้ำเอาไว้ในห้องนอนห้องรับแขก หรือแม้แต่ห้องน้ำนะครับ ห้องนอนโดยเฉพาะห้องนอนนะครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นพวกนี้มันเป็นต้นไม้ที่ให้ ออกซิเจนในเวลากลางคืนนะครับ เขาให้ออกซิเจนในเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นทำให้อากาศสดชื่น แล้วก็ช่วยขับไล่ สารพิษในอากาศได้นะครับได้ดี อันเอ็นๆหน่อยๆ นะครับมาช่วยขับไล่สารพิษ ในอากาศนะครับทำให้อากาศสดชื่น เหมาะที่จะเลี้ยง ไว้ในห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องรับแขก เหมาะที่จะเลี้ยงไว้ในห้องนอนห้องรับแขกนะครับ โอเคสวยละนะครับ ประมาณนี้ ครับ จบการถ่ายทอดสดครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ